โยเดวาซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Mission Zero นะฮะท่านผู้ชมนะ มันเป็นเกมมือถือแนว Hide and Seek นะฮะท่านผู้ชมนะ Hide and Seek หมายความว่ายังไงนะครับ มันจะเป็นเกมแนวแบบ stealth นะครับ คล้ายๆกับเจ้าตัว Hitman นะท่านผู้ชมนะ ใครเคยเล่น Hitman มาก่อนก็อาจจะเข้าใจรูปแบบการเล่นก็คือ เราต้อง stealth เข้าไปเจาะระบบเข้าไปแฮกระบบแล้วก็เอาสิ่งของต่างๆนั้น แล้วก็หนีออกมาจากจากแมตช์นั้นๆนะฮะก็เป็นอันจบเกมนะครับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at richman shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว นี่นะฮะท่านผู้ชม
You will learn the basics of Mission Zero in this stage.
นะเราจะเปิดมาอย่างนี้นะครับอันนี้มันเป็นการ tutorial ก่อนนะครับ
One of the waitstaff is alone.
สอนเราเล่น
Stealthily approach and knock him out.
ก่อนนะฮะ นี่มันก็บอกว่าให้เราเนี่ยเดินเข้าไปฮะ เดินเข้าไปนะ ไปข้างหลังนะครับ ทำการชกหนึ่งครั้งนะครับเป็นการล็อกคอหรือ
Excellent.
ว่า
Now take the waiter's clothes and disguise yourself as him.
ทำให้ศัตรูเนี่ย สลบไปนะครับ แล้วก็มา stealth เอาของนะครับท่านผู้ชมนะ ขโมยของขโมยของลูด จากนั้นนะครับมันก็จะให้เลือกนะครับ ระหว่างเราต้องการเล่นแบบกด button เอาหรือว่ากดจอยสติ๊กเอานะครับท่านผู้ชมนะ พี่จะเลือกเป็นจอยสติ๊กเนาะ button มันค่อนข้างยากอ่ะ มันจะเหมือนการควบคุมแบบคล้ายๆ Free Fire หน่อยถ้าเป็น button นะคนดูนะ แต่เนี่ยเรากดลากขึ้นปุ๊บมันก็จะวิ่งไวกดอ่าลากแบบเดินธรรมดาในวงกลมมันก็จะเดินช้านะท่านผู้ชมนะ นี่โอ้โหเป็นมุมมองบุคคลที่สามด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยเหมือนเล่น Hitman อยู่นะ แต่มันเป็น Hitman ออนไลน์อันนี้ต้องบอกงี้ก่อน เฮ้ย
Approach the target in front of you in the red circle and crack their dynamic security device to get the code.
อ่า อัน นี้มันบอกให้ไปเข้าใกล้นะครับ เพื่อที่ จะเอา private key นะ ครับ decrypt นะท่านผู้ชมนะ เป็นการแฮกระบบนะครับ
Stay within data transmission range so the process is not interrupted.
เราต้องยืนอยู่ในวงกลมสีเขียวนี้ด้วยนะจ๊ะ ไม่งั้นมันจะเป็นการหลุดอ่า decrypt นะครับ ไม่ต้องอยู่ใกล้มากก็ได้อยู่ไกลๆนะครับ ให้แบบเนียนๆเนียนๆนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ๊เฮ้ย สามารถกดนั่งได้ด้วย สลับเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องไปล็อกคอใครสักคนก่อนถึงจะสลับเสื้อผ้าได้นี่ แล้วก็ไปตามลูกศรเลยนะจ๊ะ
It seems you'll have to find another way upstairs.
นี่ แล้วก็เป็นการหลบหนีนะครับ โอ้โห โคตรตรึง
A teammate is down, go help her up.
อันนี้ก็เป็นการหลบหนีแบบออกมาด้านนอกนะครับ ไปเจอคนนะ ออกไปช่วยนะครับ
Repeat the previous steps and try to crack the dynamic code carried by the target up ahead.
decrypt ต่อนะครับ แต่มันจะยากตรงที่นะครับ ถ้าเรามีฝั่งสองคนเข้ามาเพิ่มนะครับ คือฝั่งหน่วยรักษาความปลอดภัยที่เป็นคนที่เป็นคนออนไลน์มาเล่นด้วยเนี่ย
You already have two digits, head to the data terminal to upload your code.
น่าจะ ยากขึ้นนะครับ นี่ upload your code เสร็จสิ้นนะครับท่านผู้ชมนะ Upload your code ก็คือมุมบนน่ะท่านผู้ชมนะเขาเรียกว่า Data Terminal นะ ครับเป็นการ
The code will be uploaded automatically once you are close to the data terminal.
เจาะระบบเข้าไปนะ ครับ นี่ Terminal
Still one digit remaining, you can try to guess it.
เราให้ใส่เลขอะไรลงไปก็ได้นะครับ ในสองเลขนี้นะปึ๊บ
Mission complete, now get to extraction.
นี่ Mission complete นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ออกไปนะครับ หลบหนีนะฮะเดี๋ยว extract นี่ วิ่งมาขึ้นฮอนะ อันนี้มันอธิบายในฝั่งที่เราเป็นโจรนะ เป็นผู้แฮกระบบอะไรพวกเนี้ยนะแฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเหมือน Hitman บวกอะไรนะ Hitman บวกไอ้ Watch Dog อ่ะเออ <laughs> แต่เล่นบน มือถือนะครับ
Welcome to the stealth training.
ทีนี้นะ ครับเรามาเล่น
Here you can learn how to shake off chasers.
อยู่ใน ฝั่งที่เราเป็น หน่วยรักษาความ ปลอดภัยบ้างนะครับ
This is your opponent,
นี่
Mobius's chaser, and you need to evade him.
โมเบีย สนะฮะ
The next few techniques will increase your chances of evading pursuit.
นี่มันกำลังสอนเราอยู่นะครับ วิธีการเล่นหลบหนี
The chasers are closing in.
หลบ หนีพวกหน่วยรักษา
We can use the lockjammer to trap them in the opposite room.
ความปลอดภัยนะ ครับ
Now, use an equipment.
นี่มันจะมี item ให้ใช้นะครับ อย่าง นี้กดปิด
Blend into the crowd while the chasers are still a distance away.
นี่ เราก็หนีนะหนีเข้ามา วิ่งหนีไปเลยนะครับ เหมือนเล่น อะไรนะ อ๋อเฮ้ย Action fail เรียบร้อย เหมือนเล่นไอเนี่ยเลย
Welcome to the stealth training.
คนดูเล่นไอ Dead by Daylight
Here you can learn how to shake off chasers.
<laughs> Hitman บวก Dead by Daylight บวก Watch Dog
This is your opponent, Mobius's chaser, and you need to evade him.
นี่
The next few techniques will increase your chances of evading pursuit.
นี่มันจะ มันมันกำลังอธิบายเทคนิคให้ฟังนะครับว่าเราต้องเล่นยังไงต่อนะครับเมื่อกี้นี้เราหนีไปตรงๆเราอาจจะโดนเขาตีได้นะ
The chasers are closing in.
ครับ
We can use the lock jammer to trap them in the opposite room.
โอเคเข้าใจแล้ว
Now, use an equipment.
กดใช้ครับ
Blend into the crowd while the chasers are still a distance away.
ปึ๊บเดินหนี ครับออกมาต รงจุดนี้ครับ นี่แล้วมันก็จะบอกว่านี่มีมีอ่าอะไรนะ e-moment นะครับ movement ต่อนะครับเขาเรียกว่า skill เรานะครับ <laughs> โคตรเติงเลือกสักอันหนึ่งครับ ยืนเต้น
Mobius is looking for you everywhere.
เฮ้ยอยาก เฮ้ยอย่า
Keep blending in and do not make any moves.
เฮ้ยอย่าปั๊บ เฮ้ยอย่าเฮ้ย เนียนเนียนเนียนยืนเต้นแบบเป็นเนียน
The chasers have left.
<laughs> ยิง ยืนเต้นต่อหน้าสาวด้วย <laughs> แม่งหนี
You can cancel your camouflage now.
ไป นะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนดูนะ ครับ
Now we can get out of here.
แล้วมันก็จะ มีทิศทางที่เราต้องไปนะ
As the other areas are guarded, let's head to that empty room first.
ระหว่างเดินเราก็ เต้นได้นะครับมันจะมีเดินกับวิ่งนะ เย้โคตรตรึง เดิน เนียนๆครับเดินชิวๆ
The chasers are here. There is an entrance to a pipe next to us. We can climb in and escape through there.
เดินชิวๆเดินชิวๆอันนี้มันไม่รู้ได้ไงวะไอ้สัสมันไม่ใช่คนไงเฮ้ย
Quick, get into the pipe.
เอ้า
The chasers have left.
มัวแต่ลีลานะ
You can cancel your camouflage now.
ไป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 
Now we can get out of here.
เรามัว แต่ลีลาไงเมื่อกี้นี้
The chasers are here. Quick,
หนีครับ
get into the pipe.
วู้ฮู้โคตรตรึง
Quick,
ยังหนีไม่ สุดยังหนีไม่สุดเปลี่ยนเสื้อครับ
before he gets here, head to the extraction point on the double.
นี่เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยน เสื้อ
He's still looking for someone in your disguise.
ถ้าเราไปขโมยใครมา
You're probably safe.
หลายๆคนมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนเสื้อแล้วก็หนีได้นะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้ในฝั่งส่วนที่เราต้องเอ่อเล่นแล้วก็ต้องหนีนะครับนี่จะประมาณนี้นะครับ ก็คือฝั่งโจรน่ะอยู่ฝั่งสี่คนนะครับเดี๋ยวเราจะมาอยู่ฝั่งฝั่ง ฝ่ายที่เป็นแบบผู้ล่าบ้างนะครับ
Mobius' goal is to protect the dynamic code device from being decrypted by Sirius, and to prevent three or more of them from escaping.
หน่วยรักษา ความปลอดภัยบ้างนะฮะ นี่ มันจะมีโซนอยู่นะครับฝั่งซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะโ ซนบอกว่าศัตรูเราอยู่ตรงไหนนะครับแล้ว
Two Sirius agents have already been eliminated,
มันทำอะไร
you have two opponents remaining.
อย่างเช่นทำเอ่อเสียงดังหรือว่า ไปเจาะระบบไม่
The Sirius agents are moving, head out and intercept them.
สำเร็จเนี่ยมันก็จะเตือนเรานะครับ นี่เราก็ต้องเดินหานะครับดูทิศทางนี่ใครที่แบบแปลกปลอมนะครับแต่งตัวแปลกปลอมนะคนอื่นก็เต้นเนียนๆนี่มันมีอยู่สองคนนะครับกูเจอแล้วต่อยเลยทีนึง นี่
Sirius status is displayed in the upper right corner as eliminated,
ไป ไล่มัน ครับ
one life remaining, or two lives remaining, respectively. A Sirius agent has been marked as they have made a cracking attempt.
ไล่มันไล่มัน
Check the minimap, then head to the indicated.
เอ้ยอ ย่าหนีอย่าหนี อย่าหนี
His teammate may attempt a rescue, so we should keep watch until the count.
อย่าหนีโ คตรตรึง
Melee combat can be quite risky.
ล่วง
If you fail to hit your target, your position will be exposed to Sirius.
เรียก เรียกหน่วยรักษาความ ปลอดภัยมาแล้วนะเมื่อกี้นี้
When fallen Sirius agents are rescued, they will briefly be immune to attacks and gain a speed bonus.
นี่ นี่ ผมมันหนีได้มันหนีได้ เพื่อนมันมาช่วยนะ ครับเมื่อกี้นี้
We can keep our distance for now, then wait for the right moment to attack.
มันจุกมันจุกมันจุกมันวิ่งไวจังวะ
He is about to be eliminated, so we can either stay and observe, or head out to search the last Sirius agent.
อืม อื ม เหลืออีกตัวหนึ่งนะ ครับ
Either way, it is unlikely this one can be rescued in time.
เฮ้ ยเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะก็เป็นการจบ tutorial สอนเรานะครับอันนี้เราก็มาเลือกตัวละครเราที่เราต้องการเป็นนะครับก็มีหลายตัวนะมีผู้หญิงด้วยนะครับให้เราเลือกนะครับนี่อุ้ยสวยนะผู้หญิงเอ้ยขาสั้น nice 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 เป็นผู้ชายดีกว่ากูนี่ Hitman ไหมเอา Hitman ไหมอันนี้ Nick Fury <laughs> เอา Hitman ดีกว่านะคนดูนะ BIGCOKE ตั้งชื่อครับนี่ BIGCOKE ตั้งชื่อนิดหน่อยอร่อยชัวร์นะฮะกด confirm nice อ่า BIGCOKE มีคนใช้แล้วโอ้อะไรวะชื่อเรามันดังขนาดนั้นเลยนี่ BIGCOKE No หนึ่งแล้วกันนะ accept จ้านี่นี่ก็เป็นเข้าสู่โหมดออนไลน์นะครับรับของรับของได้ด้วยนะครับ touch มง touch match นะครับมันจะมีอยู่สองแมตช์หลักๆนะครับนี่มีกด confirm นะมีสองแมตช์หลักๆนะครับตามที่เราได้ดูเมื่อกี้นี้ก็คืออ่าในส่วนของนี่นี่นี่กดแมตช์ปุ๊บอ่าไซรัสกับกับโมเบียสนะฮะเราเลือกได้นะครับเราอยากเป็นไซรัสหรือว่าโมเบียสไซรัสก็คือเป็นเหมือนเป็นโจรนะอ่ะพูดง่ายๆคือโจรอยู่ฝั่งโจรนะครับฝั่งแฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนโมเบียสเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายหน่วยรักษาความปลอดภัยหรือว่าผู้ล่านะครับสี่ปะทะสองนะครับเราจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับท่านผู้ชมนะเราให้ดู interface ก่อนนะครับมันก็จะมี training มี ranking มีระบบ ranking ด้วยนะมีอีเวนต์พวกนี้รับของรายวันนะครับแล้วก็มี shop นะครับนี่ shop โคตรเท่โคตรรอโคตรอันตรายนี้ดูซิมันคืออะไร shop อ๋อสามารถเลือกซื้อไอทง item ตัวละครตัวละครได้โอเคนะครับมันจะมี skill แต่ละตัวด้วยนะไซรัสเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเล่นอ่าไม่ใช่ไซรัสเล่นโจรฝั่งโจรให้ดูกด match ไปเลยนะฮะคนดู นี่มาแล้ว คนเล่นเยอะอยู่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนะครับ เกมนี้ นี่มันก็จะมีสายให้เลือกนะ เห็นไหม สายอ่า stand in bridge นะครับท่านผู้ชมนะ สาย shock wave shock wave ทำให้แบบไอ้ฝั่งตัวรักษาความปลอดภัยนี่มันมันเลี่ยงชั่วคราวได้นะครับ แล้วก็สายสายอ่าปลาอะไรเนี่ย สายปาร์ตี้เหรอ อ่าเดี๋ยวเราเล่น stand in bridge ให้ดูนะครับ เอ้ stand in bridge อันนี้มันเท่าที่ผมเข้าใจนะ skill เนี่ยมันจะแต่ละตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ เราต้องเลือกก่อนเข้าไปนะในเกมนะ ตัวผมเนี่ยมันสามารถที่จะล่องหนได้แวบหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็จะมีผู้ล่าสองคนนะฮะ <laughs> เฮ้ยมึงดูไอ้ผู้ชายนั่นชื่อฮีไอ้ยันน่ากระทืบเนาะทีนี้นะครับเราก็ต้องเลือกที่ลงนะว่าเราจะลงโซนไหนบ้างนะครับ เลือกได้นะครับ ผมจะลงโซนนี้แล้วกัน
Proceed with caution.
นี่ พอลงมาแล้วปุ๊บก็ ไปตามลูกศรไปเจาะระบบก่อน อย่างแรกคือผมจะเข้าไปอ่าเข้าไปล็อกก่อนนะคนดูนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว เดี๋ยวเราจะเข้าไปล็อกไอ้เจ้านี่ก่อนปั๊บล็อกคอครับ เอาชุดมาครับ นี่มันเรียกมาแล้วมันเรียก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 คนมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะก็ต้องระวังให้ดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปตามจุดนะ มันจะมีจุด A จุด B อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เราต้องล็อกคอใครก่อนสักคนนะครับ เพื่อที่จะเอาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอาชุดมาใส่นะฮะนี่นี่มีคนมามีคนมานี่นี่นี่ไอ้สีเหลืองๆพวกนี้คือไอ้พวกนั่นนะคนดูนะ พวกอ่าหน่วยรักษาความปลอดภัยมันเอ๋อมันเอ๋ออยู่คนดูมันเอ๋อมันเอ๋อมันหาไม่เจอ มันหาไม่เจอ <laughs> กูเนียนๆเลยนาทีนี้เอ้ยไปตรงนั้นนะครับ ไปจุดตรงนั้นนะเห็นไหมไปจุดนะ จุดที่มันบอกนะครับ ให้เราไปนะครับ กดวิ่งได้ มาล็อกคอ stealth ไอ้นี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเห็นเราได้ไงวะเฮ้บอยไปตามจุดนะเมื่อกี้นี่ ล็อกคอปุ๊บมัน
Head to the upload point.
ก็จะขึ้นอันนี้มาให้นะครับ มีคนอัปโหลดโค้ดมาแล้วนะครับ มีคนอัปโหลดโค้ดมานะฮะ เดี๋ยวเราต้องไป decode ไอ้นี่ก่อน decrypt decrypt ไม่ใช่ decode ดีคลิปดีคลิปมา นี่เฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันอยู่นั่นมันจะมีในแมปนะมันจะมีสีเหลืองๆนะคนดูก็ระวังหน่อยนะครับ โค้ดตัวต่อไปเฮ้ยมันตีเรา หลบได้ นี่ <laughs> เนียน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 กูเป็นเด็กเสิร์ฟต่อครับ มันยังอยู่มันยังอยู่ไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันอยู่โซนนี้ มันรู้ได้ไงว่าเป็นเรา ดีโค้ดมาแล้วหนึ่งเลขหนึ่งมาแล้ว เรามันต้องหาให้ได้สี่ตัวนะครับมุมบนนะเห็นไหม มุมบนนะฮะสี่ตัว เดี๋ยวเราขอสลับชุดก่อนมันมีคนอยู่ใกล้ๆเรา สลับชุดได้นะครับโยนชุดทิ้งสลับชุดได้ ไป เฮ้เฮ้บอย ไปครับ อินโค้ดเมื่อกี้นี่ได้สองเลขแล้วนะคนดูนะได้สองเลขแล้วเราต้องไปทำโซนอื่นนะครับโซนนี้เราทำไปแล้วนะครับ ไป เออมันอยู่แถวนี้มันอยู่ไหนสิบเมตรสิบเมตรตรงนี้ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้ๆเลย เดี๋ยวเราไปอัพโหลดนะครับไม่ใช่ไปอัพโหลดดีต้องไปทำโซน B นะฮะเหลือโซน B นะครับ ผู้เล่นเราแม่งไม่ค่อยทำอะไรเลยว่ะ อยู่โถงกลางแล้ว โถงกลางโยนชุดทิ้งเลย นี่ คุยโทรศัพท์ครับ <laughs> โคตรเนียนโคตรเนียนไปทำ B ก่อนกดวิ่งก่อนเดี๋ยวแม่งไม่ทันว่ะมันมีเวลาด้วยนะครับสิบนาทีนะ สวยเพื่อน โซน E นะต่อไป เออวิ่งผ่านเราไปเฉยเลยว่ะ โซน D โซน D โซนต้องกลับไปโซน E ไปอัพโหลดนะครับดีคลิปตรงนี้ เฮ้ยนั่นมันโง่นั่นมันโง่ มึงยืนเต้นชิวเลยนะต้องมาหาเสื้อตัวนี้นะครับแล้วก็ดีคลิปมันนะฮะ อัพโหลดอัพโหลด
I'm holding them back.
พยายามอย่า ไปทำอะไรแถวนี้นะคนดู
Get to the decloaking point.
เฮ้บอย อัพโหลดแล้วใกล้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 ครบเลขนะคนดูนะอีกนิดนึง วู้ฮู้อันนี้มันเออว่ามันเดินเปิดไปเปิดมา ไปไป หนีครับหนีหนี เอาไปครับ อันนี้เป็นขั้นสูงสุดแล้วนะคนดูนะ เฮ้ยเหลืออีกเลขหนึ่งฝั่งดีดีไม่มีใครนั่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ล็อกคอสักหน่อย หนีครับ โทรศัพท์ครับ เนียนเนียนเป็นเจ้าหน้าที่ท่าเดียวกับเจ้าหน้าที่นะครับคนดูนะ เฮ้ยมันอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่นี่นี่มันมันมันเดินหาอยู่มันเดินหาอยู่ เนียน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 กันเนียนกัน <laughs> ไอ้นี่แม่งยังเอ๋ยมันเล่นยากนะคนดู นี่นี่เราผ่านผู้เล่นมานะผู้เล่นผ่านอยู่ตรงนั้นมันจะมีเลขนะครับถ้าเป็นผู้เล่นนะ ต้องเปิดเข้าไปในห้องก่อน เปิดจ้า เข้ามาในห้องแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยแม่งโคตรลุ้นในสัส เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมันต้องมาต้องมาดีคลิปมันมีคนเฝ้าในห้องว่ะ มีคนเฝ้าในห้อง <laughs> ไอ้ยาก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 รอบนี้ยาก คนดู เฮ้ย ดีคลิปจ้ะ พยายามอย่าให้มันหลุดนะครับคนดูนะ เนียนเนียนเนียน <laughs> ดีคลิปก่อนใกล้แล้ว กูใกล้ได้แล้ว
Head to the upload point.
วู้ฮู้ ต่อไปก็เป็นการไปอัปโหลดเพื่อที่จะหนีนะครับหนีออกจากห้องนี้ มันไม่รู้มันไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน มันดู แม่งหาใหญ่เลยแม่งหากูใหญ่เลย <laughs> กูอยู่ห้องเดียวกันกับมึงด้วย เจ็ดสิบเมตรครับไปก่อนเดินไปต่อไปเรื่อยๆ มันหาเราไม่เจอมันหาเราไม่เจอ มึงอย่าหันกลับมาดิ เฮ้ยไอ้แมปเรามันจะกระพริบเหลืองๆคือมันมีคนอยู่ใกล้ๆเรานะครับไอ้ไอ้พวกไอ้พวกหน่วยรักษาความปลอดภัยนะคนดูนะ ไปไป อัปโหลดจ้า
Get to extraction.
เรียบร้อย หนีครับทีนี้รอบนี้ ต่อไปเป็นการหนีนะครับ วู้ฮู้ เฮ้เฮล หนีรอดได้ไงวันนี้โคตรเตริงโคตรเตริง วู้ฮู้พี่แม่งตึงจัดว่ะคนดูนะฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้าตัวเกม Mission Zero นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแนวแบบ Hitman บวก Dead by Daylight นะสนุกสนุกคนดูสนุกเล่นออนไลน์ได้ด้วยเล่นกับเพื่อนก็ได้นะท่านผู้ชมนะนี่ฝากไว้ด้วยกันนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับใครที่ต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับ Richman Shop นะครับเติมถูกเติมดีปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยก่อนจะจากกันไปอีกหนึ่งรอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนในการ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าวู้ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว